รู้รายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 แบบ Active Learning โดยมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้นักเรียนเกิดพัฒนาการตามมาตรฐานคุณลักษณะอันพึงประสงค์
เบลอแบบเนี้ยมองไม่
โดยมีการประยุกต์ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียนแต่ละคน
ผมชัดเจนใช่ไหม ผมไม่
1.3 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวทาง Active Learning โดยการจัดกิจกรรมบูรณาการต่างๆ เน้นการเรียนรู้โดยการลงมือปฏิบัติจริง
ผมคิดว่ามองไม่เห็นผม
ใช้สื่อใกล้ตัวอย่างหลากหลายให้นักเรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข
ตาเขาตาดีนะ
โดยประยุกต์ให้สอดคล้องกับความแตกต่าง
แต่แล้ว จะมองชัดเลยอันนี้
ของผู้เรียนแต่ละคน ส่งเสริมให้พัฒนา เต็มตามศักยภาพและการทำงานร่วมกัน 1.4 การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้าใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ให้นักเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 1.5 การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลายเหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โดยการประเมินตามสภาพจริง เช่น การตรวจใบงานแบบสังเกตพฤติกรรม 1.6 การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน การเรียนรู้และนวัตกรรม ด้านสารสนเทศ สื่อ และเทคโนโลยี เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โดยปรับปรุงห้องเรียน จัดบอร์ด จัดมุมความรู้ มุมสื่อการสอน จัดโต๊ะเก้าอี้ให้มีความพร้อมต่อการเรียนของนักเรียน 1.7 การจัดทำข้อมูลที่ส่ง การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริม และพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยม ด้านที่ 2 การส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 2.1 ข้าพเจ้าจัดทำข้อมูลสารสนเทศ ของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้าทำ ข้อมูลสารสนเทศของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่เป็นปัจจุบัน งานประจำชั้นเรียน แบบประเมิน พัฒนาการต่างๆของนักเรียน 2.2 ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้าพเจ้าดำเนินการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ โดยประสานความร่วมมือกับผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาของผู้เรียน รวบรวมข้อมูล บันทึกข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล วิเคราะห์ สังเคราะห์ ข้อมูลผู้เรียน ดูแลพฤติกรรมของนักเรียน ตลอดจนออกเยี่ยมบ้านและติดตามช่วยเหลือนักเรียน 2.3 ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีการปฏิบัติงานเป็นผู้รับผิดชอบกิจกรรมและงานต่างๆของโรงเรียนที่ได้รับมอบหมาย เช่น กิจกรรมทำความสะอาด กิจกรรมวิจัยในชั้นเรียน และกิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษา ร.10 2.4 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองภาคีเครือข่าย ข้าพเจ้าร่วมประชุมผู้ปกครองและติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับการเรียนการสอน มีการสื่อสารทางออนไลน์ เช่น ไลน์กลุ่มห้องเรียน เพจของโรงเรียน เพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสารระหว่างครูกับผู้ปกครอง ด้านที่ 3 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 3.1 พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบต่อเนื่อง ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองโดยการอบรม ประชุมสัมมนาตลอดปีงบประมาณในสาขาที่เหมาะกับระดับของตัวเองเพื่อนำมาพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอน
กี่นาที กี่นาที
3.2 มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดประสบการณ์ให้เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด มีการนำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาออกแบบการจัดประสบการณ์ เพื่อพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ที่มีผลต่อการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนตามระดับที่คาดหวัง 3.3 นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองวิชาชีพมาใช้ ข้าพเจ้านำผลจากการอบรมมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนที่เน้นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning การทำสื่อการสอนใบงานเพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด เป็นผู้รับผิดชอบงานกิจกรรมและปฏิบัติตามงานกิจกรรมต่างๆ องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติในการรักษาวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 2. มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง 3. มีความกล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าแสดงออกและกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม 4. มีจิตสาธารณะมุ่งประโยชน์ส่วนรวมโดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตน 5. มุ่งผลสัมฤทธิ์งาน มุ่งในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังตามความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ 6. ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ 7. ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 8. เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็กและยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล 9. ยึดถือและปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ 10. มีวินัยและการรักษาวินัย สำหรับการนำเสนอของดิฉันก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ